ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพนี่
ครับครับครับ
ซุปเปอร์เงา Channel แล้วก็มิสเตอร์เชย Channel คือกัน
เออ
อยู่นำกันนี่
เออ
นั่นแหละครับมื้อนี้มา บอกกับพี่กับน้องอ้ายไส้เอ่ยพี่พ่อตู่แม่ส่วนพ่อปู่แม่ย่าที่รักและเคารพและต่างประเทศโดยอเมริกาไต้หวันฮ่องกงนะครับเด้อหลายพวกหลายท่านนะครับหลายประเทศเกาหลีก็มีได้เอา
โอ้
เกาหลีไต้หวันมาหมดเลย สิงคโปร์
มาเนี่ยโอ้
มาเมืองเขามาเมืองเขา
ครับครับครับขอบคุณหลายๆ
วันนี้ก็สปป.ลาว
หืม
พี่น้องของเขานี่แบ่ง
โอ้โอ้
ฟังใส่
แม่นแม่น
เมืองดีเถอะ
โอ
เมืองเขา
้
และท่านผู้ชมเนี่ยทุกภาคเนี่ย
ย
เหนือใต้กลาง
ไปล่ำย้วยแถวหนองคายแถวอย่างนั้นโอ้เพิ่นไปเพิ่นมา โอ้พอเสยพอเสย พี่น้อง ทางสปป.ลาวมาจัดวันเกิดให้เทียหนึ่งตัวปีหนึ่งตัว
โอ้โถโถโถ
ไปล่ำย้วยงานทุ่งศรีเมือง คณะปฐมบันเทิงศิลป์
ส่งสีเมือง
มื้อนั้นเป็นมื้อวันที่2 ธันวาคมจะได้รู้จักว่าเฮาเกิดมื้อนั้นจังซี่นะ โอ้เสื้อไผ่หน้าเวทีเลย อ่ะ
เรียนไพ่ไหนไปที่
เสื้อไผ่เสื้อไผ่ จากพวกคำว่าเสื้อไผ่ ภาษาฝรั่ง
ว่ามันเรียนไพ่ไหนไปที่เสื้อไพ่วะต่อ
คือจังสวอปนี่แหละ ไผติดโควิดให้ไปสวอป
สวอกสวอก
บ้านเฮาเอิ้นโจกหูดัง
เสียงเนี่ยมัน
โจกหูดัง
ว่าไปเสียงนี่คือบ่เห็นโต
เออ
ครับนี่ครับแล้วก็ได้จับมือกันแล้วครับครับมิสเตอร์เฉยนี่เด้อนี่จับมือกันแล้วครับ จะอยู่ร่วมกัน ออกจากปฐมบันเทิงศิลป์มาแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเฒ่าโถตามวิชาการนั่นละ <laughs> ของผู้เฒ่าน่ะ
บัดนี้สิพ้อกับพี่น้องทาง YouTube นี่ล่ะ
ทางยูทูบที่
ทาง
คันมีซุปเปอร์เยาต้องมีมิสเตอร์เฉย
แม่นแม่น
ถ้ามีมิสเตอร์เฉยต้องมีซุปเปอร์เยา
ถ้ามีเรื่องใดเรื่องใดพอสิเว้ากันเว้านัวหัวม่วนกันก็พ้อกันใน ช่องของ
ของ
ซุปเปอร์เยานี่ล่ะ
ซุปเปอร์เยา Channel
ซุปเปอร์เยาเอา Channel มี Channel อยู่ติ
Channel บ่แม่นว่าสูบซ่าเด้
ที่
<laughs> ภาษาฝรั่ง
บ่แม่นว่าซ่าแน่ติ <laughs> โหมันแปลมาออกจากซ่าแน่บ้านเฮานี่ฮะ
บ่ ซ่าเนี่ยซ่าเนี่ย Channel เลย
ซานั่น โอ้
ซ่ากันในเด้อเบิ่งข่อยเด้อนะ
โอ้หัวซ่าข่อยแน่โอ
หัวซ่าข่อยแน่หัว้ซ่าข่อยแน่
โอ้ยหัวซ่าข่อยนะเด้อซั่น
นั่นแหละ นั่นแหละก็เลยมานี่ได้จับมือถือแขนกันแล้วก็ระวัง เคยรู้ร่วมกันมาแต่พ.ศ. 2527
แม่นแม่นแม่น
27นะครับอยู่ร่วมกันตั้งวงซีสื่อน้ำกันอยู่บักมันใจมีทุนแม่เฉวีวันอินทรัตน์เป็นผู้จัดการบ้านพักทำใจ
แม่นแม่นแม่นนายก
ต่อมาก็มีจานทนคนผู้ให้ ซึ่งเป็นคนดีจานทนนี่
แม่น
ตอนนั้นโอ้ยวัดตะหอดผู้ใดในงานการซื้อรวมซื้อปลาเมื่อเลี้ยงกันกินในสมัยนั้นเนาะ <laughs> บ้านพักทำใจนี่ก็ได้
จานโทษเนี่ยโอ้ว่าก็ขึ้นฮอดเรา
เราก็อยู่ดีสบายอยู่ผมเรื่องมือ
พอตะกี้มันก็เป็นจานโทษโคศกที่รูปหล่อ
รูปหล่อสูงอาลาดเด้
รูปหล่อ แต่ว่าบาดตรงนี้ก็ มันว่ามันจานโทษเลย
เป็นยังไง
โจรท่าน
บ่บอกคืออาจารย์คำเกิงเถอะ คำเกิงทั้งกันเอิ้นจะโจรท่านโจรท่านเนี่ย
โจรท่าน
เบื่ออาจารย์โทนเนี่ย ข้างหน้าอยู่ในบุญก็ตายแล้วเด้
แม่นแม่นโอ้อาจารย์ธนาก็ดีเนาะ
ตอนนี้เอาได้บุญแล้วก็พวก เก่าๆแก่ๆกับอาจารย์สรเพชรเป็นโยแล้วก็ยังมีชีวิตยังคนแข็งแรงอยู่หรอก นี่อาจารย์พูดแล้วก็ดาวบันดอนเนี่ยเสียสักยานเพชรพุ่งเสีย
ครับ
คนท้องบ่ได้นี่ เพราะว่า
ก็ผมก็เงินเจ้าของอยู่
เงินเดียวไหน
เอาจะได้อยู่มาฮอดป่านนี้นะ
เพราะเอ้า มันก็ยังมันก็คนอายุยืนเนาะ เจ้าเคยไปท่านบ่
69 ปีแล้ว
เคยท่านบ่
ฮะ
ยืนยันย่อมันพันปีขามล่วงก็จังหวัดเนี่ย
โอ้ได้ยินอยู่นี่โอ้นี่
แต่ว่าพันปีพอเป็นเอามันหลายแห่งปวด
หลายแห่งเนาะ
ก็อยู่ยันมัน78หรือ90 ปีขามล่วงสิคืออยู่ในเนาะ
โอ้กันนี่ก็คือพ่อเล่นกับซูเปอร์ยาวตะกี้ เป็นผู้แหล่ไวยพร ซูเปอร์ยาวเป็นผู้ประท่าน
บุพทัศน์
โอ้ย
เอาวัง
อัน <coughs> กองอำนวยการนี่ตั้งอยู่ทางห่มสำสาไผสิมาทำท่านให้ล่วงมาทางพี่มีไว้เสียกวอนวอนขึ้น
เฮานี่สาธิตไว้เฮายังมาเล่นเมื่อนี้เปิดตัวให้ท่านผู้ชมที่
สาธิตไว้
อยู่หน้า YouTube นี่นะครับเด้อทุกท่าน
ซุปเปอร์เย้าว่าท่านว่ามันสิเอาใบร้อยมาผู้ใดโอ้ดีใจหลายผู้โคตก
ว่า ฮีใจเห็นไหมว่านี่ก่อน
เอาบุกก็สิดีใจเพราะว่ามันได้แบ่งกับเจ้าภาพเด้
เดี๋ยวจะผ่านร้อยละเท่าไหร่
เจ้าภาพ บ่ได้จ้างเด้ตะกี้ ต้องแบ่งเงินจากไอ้ตรงที่หาเงินได้เท่าไหร่เลย จังได้อัน ร้อยละ 10แต่ว่าผู้เลขาว่าร้อยละ5ร้อยละ10ทองกันก็ใจจุกจิกนี่กี่ว่า
ร้อยละ10
ร้อยละ 10ร้อยละ10ในยุคนั้นว่า
ร้อยละ10 เพิ่นอยากคนอยากนำ
โหได้ใบร้อยมัน
ว่า
ว่าไปแล้วว่า นายซุปเปอร์ยาวเพิ่นก็มาอีกแล้วจำนวนเงิน100 บาทห่วย
ไปเลยท่าน
บ่
ท่านบาทเดียวท่านบาทเดียวท่านบาทเดียวท่านออกปากข้างเสียง100 บาท100 บาทแล้วท่อนมา
โอ้ 99
ท่านบาทเดียวท่อนมันก็10 กว่าบาทนะมา
มันเสียหน้าอันผู้ว่าน่ะว่า ผู้
แต่ว่าเนี่ยถามเนี่ย
ประกาศไปแล้วน่ะ
ถามคนได้ไหม
คือพอถามแน่น่ะให้จอยจุกจิกนี่จอยจุกจิกเป็นเลขา คือพอถามเขาแล้ว
มันฟ้าว
เขาถามอะไรก็เฝ้า
มันฟ้าวโฟเดอร์กันเนี่ยอ่าน
แต่ว่าในช่วงนั้นเนาะ
นั่น
ไอ้ช่วงเล่นตรงนี้นี่มาเล่นอยู่หน้าเวทีกับจอยจุกจิกหรอว่า
บางเนี่ย
แต่ว่า ในช่วงที่ออกเทปเป็นเทปคัดเซตสมัยนั้นเนาะ
เว้ย
มันอาจารย์ต่อตัวเป็นเลขานาซื่อๆเดี๋ยวคนนั้นก็ได้
ดอทดอทดอท ดอทดอทก็เรียนไอ้นี่ไอ้กิ๊กก็เรียน
แต่ว่ามันเป็นไอ้อยู่ในเทปคัสเซ็ตนะไอ้จ้อยเป็นผู้หัวเถอะ กันผู้นี้ว่าผิดไป อาจารย์เราเป็นคนหนาซื่อๆ
ไป หลุดตลกดีเด้ไอ้ดอน
โอ้ย
ตัวนี้ คนดีนะนี่ก็ได้
เล่าเลยเป็นผู้ยันเฮ็ดมาว่าคำว่านายสมญี
โอ้ยก็เล่าที่เขียนให้เนาะ
ผู้ประกาศกับประกาศแล้วโคตร
นายสนองค์กับแม่เนี่ย
นายสนองค์นายสมญีนี่ พอดอดเล่าเป็นผู้นี่ นี่ล่ะคือหลายหลาก
นะเพราะว่า
ในช่วงที่นั่นเฮ็ด
เป็นตลกที่อัจฉริยะคนหนึ่งพี่ดอดเนี่ยว่าตลกอยู่คณะหมอลำได้เล่าที่ว่าคนห้าคือกันเนี่ยจากเด้
แม่น
เพราะว่าต่างคนต่างมีวิชาด้านหมอลำ
ครับ
ประวัติกันเลยเท่านี้เท่านั้น
มาพอ
ส่วนสมที่ พี่น้องป้องไปสมัยก่อนหัวห้าได้ก็มีพอสุมัญญามีเตยเฉยมีเตยดอด จังซี่ท่านนี้ แล้วนะเขาจะก็อยู่น้ำวงเพชรเป็นทองหมด
ครับแล้ววันนี้ต่อไปนี่กาสิได้พ้อกันกับพี่กับน้องในช่องนี่ล่ะพี่น้องในงานแบบนี้เพราะว่าคือสิไปแบบ วงนั้นวงนี้ไปบ่ได้ดอกเนาะ
มันไปบ่ได้แล้ว
เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ซอย เบิ่งอยากเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ของซุปเปอร์เยาวชาแนล
เป็นเว้าถือว่าเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
นี่แหละพอลำคันหนึ่ง ไปลำไปบอกเขาไปลำยังสิเหรอ อ๋อแล้วครับวันนี้สิตอนพี่น้องมาครับลูกหลานจะเริ่มทำการแสดงเราเด้อพะนะ โอ้ยว่าผิดว่าผิด แต่ว่าลูกหลานสิเริ่มทำการแสดงแม่เฮาเฒ่ากว่าผู้ฟังเลยหน่อย เอาแล้วครับพี่น้องเด้อวันนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิแสดงลูกหลานโอ้ไก่นอนอยู่ทั้งคอกต้น โอ้นอนสูงเนาะ
โอ้ย
อยู่ไปมีพุ่น
ไปมี
นี่แหละสัตว์ หัวสูง
เอาเขาก็อยู่ตามภาษาเขาละ
ธรรมดามันก็
เอาบรรยากาศนี่
บรรยากาศนี้แล้ว
มาพ่อกับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่มีฉากมีหยัง
มีสัตว์สานาสิ่ง
คือ
อันนี้ก็ร่วมมา พี่น้องท่านผู้ชมที่รักและเคารพระหว่างซุปเปอร์ยาวมิสเตอร์เชยนี่เด้อที่ร่วมจับมือกันลงยูทูบนำกันเป็นของซุปเปอร์ยาวชาแนลนะครับและมิสเตอร์เชยกับชาแนลคือกันนะครับมายุ่นกันฮักแพงกัน โดยที่บ่
ซ่าข่อยแน่
ชาแนล
ซ่าข่อยแน่ ซ่าข่อยแน่
ยังเจ้าดี สร้างบ้านเนี่ยที่มาไทยทำมาที่อยู่ของมิสเตอร์เชยเห็นอยู่เด้อ
ครับครับครับ
อยู่หน้าอะไรก็สมัครหน้าหลายแท่นะ
ฮะ หน้ากาหลายอยู่หลายจนว่าเขาว่าให้หยังคนละ
ว่า เอายังไงเขามาให้ยังไง
ฮะ เอาเขาว่ามีหน้าเขาว่าให้บัตรคนจนแล้ว ว่าเขาด้วย
รวยรวย รวย หน้า
แต่ว่าโดยนี้
หน้าลอยก็เลยย่างมือตัว
ก็ว่าอาศัยอย่างดอกที่เป็นอยู่สมือนี่ก็ดีแล้วล่ะมีเงินเดือนแล้ว มีเงินเดือนแล้ว
เงินเดือนรายไปไหน
โอ้600
เว้ย ผู้สูงอายุต้นนี่ไหม
โอ้นั่นละ อาศัยเท่านั้นเด้อพี่น้อง พี่น้องเมตตาสงสารวันนี้กันเอาบ่ได้ว่ากันดอก
เดี๋ยวนี้คันบ่มีผู้สูงอายุเฮาก็อยู่บ่ได้เนี่ย
แม่นขอจับมือกับซุปเปอร์ยาวละต่อไปพ่อกับพ่อกับแม่พี่น้องทางยูทูบ
ตายเลือด ครับครับพอครับ เออ ครับ
เดี๋ยวมีอะไรดีๆที่ได้เว้าสู่พี่น้องฟัง ไปเรื่อยๆครับครับครับ
ครับครับ การมื้อนี้นะครับ ก็สมควรเจเวลา
ครับ
ต่อขอท่านผู้ชมที่รักและเคารพลูกเต้าเหล่าหลานเด้อท่านผู้ฟังครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนศิลปะศิลปินทุกแขนงทุกสาขา ท่านพี่น้องสปป.ลาวเช่นกันนะครับเด้อเกาหลีฮ่องกงนะครับไต้หวันด้วย <laughs> มื้อนี้
อเมริกาก็มี
อำลาพายจากขึ้นไปสักก่อน
ก็เอาล่าตัวแล้ว
อันนี้แสดงว่าท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ เอาลุกขึ้น
เอาลูกโอ้
เอา
ครับ
จับมือ นั่นแน่ถาวร
เอายกโป้